วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะครับก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล ห้า คู่กันเหมือนเดิมนะครับและก่อนที่เราจะเริ่มไปทำการวิเคราะห์ฟุตบอลกันเนี่ยมาดูกันดีกว่านะครับว่า ห้า คู่ที่เฮียโจให้ไปเมื่อวานมีคู่ไหนเข้าคู่ไหนเสียกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมเป็นศึกกระชับมิตรทีมชาตินะครับผมระหว่างฮอลแลนด์พบกับทางด้านสกอตแลนด์คู่นี้เนี่ยเฮียโจให้รองไปที่สกอตแลนด์นะครับจบเกมผลปรากฏว่าฮอลแลนด์ก็เปิดบ้านถล่มสกอตแลนด์ไปที่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับใครที่ตามคู่นี้ก็เสียนะครับท่านผู้ชมครับเปิดหัวมาก็เสียเลยนะคู่ต่อมาครับผมเป็นโรมาเนียพบกับไอร์แลนด์เหนือคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่โรมาเนียจบเกมผลปรากฏว่าคู่นี้เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ก็เสียเด้อ คู่ต่อมาครับสเปนพบกับโคลอมเบียนะครับผมคู่นี้เฮียโจให้รองไปที่โคลอมเบียจบเกมผลปรากฏว่าโคลอมเบียก็สามารถเอาชนะสเปนไปได้ที่ ศูนย์หนึ่ง นะครับคู่นี้กินเต็มครับคู่ต่อมาครับเป็นนอร์เวย์พบกับทางด้านเช็กนะครับผมคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่นอร์เวย์นะครับจบเกมผลปรากฏว่านอร์เวย์เปิดบ้านแพ้เช็กไปหนึ่งประตูต่อสองคู่นี้เสียนะครับคู่สุดท้ายครับฮังการีพบกับตุรกีคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่ฮังการีนะครับจบเกมผลปรากฏว่าฮังการีก็สามารถเปิดบ้านตบตุรกีไปที่ หนึ่งศูนย์ คู่นี้กินเต็มนะครับ สรุปห้าคู่ที่ให้ไปเมื่อวานนะครับผมก็เข้าแค่สองแล้วก็เสียไปถึงสามก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมรับฟังการวิเคราะห์ฟุตบอลของวันนี้กันครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมกับศึกกระชับมิตรทีมชาติระหว่างไอร์แลนด์พบกับเบลเยียมเตะกันที่สนามอาวีวาสเตเดียมนะครับเวลาเที่ยงคืนราคาบอลเปิดมาที่เบลเยียมเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกมาดูสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับผมคู่นี้เจอกันมาสองนัดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งเบลเยียมนะครับที่ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะไอร์แลนด์ไปที่หนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปที่หนึ่งเกมนะครับอย่างเกมล่าสุดที่เจอกันก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองนะมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านไอร์แลนด์สิบนัดหลังสุดชนะมาสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหกนะครับทำเงินไปที่สองเกมจบเจ้าสองเกมแล้วก็เสียไปที่หกเกมนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับนิวซีแลนด์มาที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางฝั่งเบลเยียมนะครับสิบนัดชนะมาแปดเสมอสองยังไม่แพ้ใครนะครับทำเงินไปถึงเจ็ดเกมเสียไปที่สามเกมนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มอาเซอร์ไบจันไปที่ห้าประตูต่อศูนย์ทำให้สองเกมหลังสุดของเบลเยียมก็ชนะด้วยทั้งสองนัดนะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านไอร์แลนด์นะครับผมสิบนัดหลังสุดชนะมาสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้าในบ้านทำเงินไปที่หนึ่งเกมจบเจ้าสองเกมแล้วก็เสียไปที่เจ็ดเกมนะครับสามเกมล่าสุดในฐานะเจ้าบ้านก็ยังเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับแถมแพ้ไปสองนัดด้วยนะส่วนทางฝั่งเบลเยียมในฐานะทีมเยือนนะครับเก้านัดชนะมาหกเสมอสองแพ้ไปหนึ่งทำเงินนอกบ้านไปถึงห้าเกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมนะครับห้าเกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนของเบลเยียมชนะรวดทั้งห้านัดนะครับและพวกเขาก็ไม่แพ้มาติดต่อกันหกนัดเข้าไปแล้วมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านไอร์แลนด์ภายใต้การนำทีมของจอห์นโอเชผลงานในเกมกระชับมิตรห้าเกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยก็เก็บชัยไปได้สามนัดนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นจะไม่มีชื่อของทอยแพรอตและเลียมสเกลที่ถอนตัวออกไปยังไงก็ตามนะครับพวกเขาเนี่ยจะได้เชซุสโคแมนแนวรับตัวเก่าฟิตพร้อมกลับมาลงช่วยทีมอีกครั้งด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรุกจะใช้ชิโรซี่ออกเบเน่กับไมกี้จอห์นสตันคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างอีแวนโฟโกซันกองหน้าจากไบรตันลงล่าสกอร์ในเกมนี้ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบลเยียมภายใต้การนำทีมของโดมินิกเตเดสโกผลงานในรายการนี้ห้าเกมหลังสุดของพวกเขาก็เก็บชัยไปได้สามนัดนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นจะขาดทีโบกูตัวผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่บาดเจ็บรวมไปถึงมิดฟิลด์อย่างเควินโดบอยนะครับที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหมดสิทธิ์ลงช่วยทีม นอกจากนี้จะพักกองหน้าตัวหลักอย่างโรเมลูลูกากูอีกด้วยนะครับ โดยวางแผนเก็บไว้ใช้งานในเกมเจอกับอังกฤษกลางสัปดาห์หน้า ด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้โยฮันบากาโยโก เลอันโดทอสซาและเจเรมี่โดกูคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างลูอิสโอเปนด้าลงบู๊ในเกมนี้ เจ้าบ้านไอร์แลนด์ชื่อชั้นและตัวผู้เล่นต้องบอกว่าเป็นรองเบลเยียมอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าเบลเยียมชุดนี้กลับไม่มีสตาร์ดังมากนัก เนื่องจากมีแกนหลักบางคนถอนตัวออกไปเพราะอาการบาดเจ็บทำให้ส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นอายุน้อยซะเยอะนะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งแดนกลาง เกมนี้เรทราคาเปิดให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่านะครับ เพราะไอร์แลนด์ได้เปรียบที่เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนบอล เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยสู้กับทางเบลเยียมได้สนุกแน่นอนนะครับ เกมนี้มองว่าสูสีครับ โอกาสจบเจ๊าเนี่ยมีสูง ดังนั้นแนะนำว่าอยู่รองมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับ ฟันธงครับจัดไปที่ไอร์แลนด์สำหรับที่ผมคาดการณ์นะครับไอร์แลนด์จะเปิดบ้านเสมอกับเบลเยียมไปที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ คู่ต่อมาเป็นสโลวาเกียพบกับออสเตรียนะครับผมเตะกันที่สตาดิโอนเตเฮลเน่โพรเวลาเที่ยงคืนราคาบอลเปิดมาที่ออสเตรียเป็นฝ่ายต่อปอปอมาดูสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับผมคู่นี้เจอกันมา สี่ นัดหลังสุดนะเป็นทางฝั่งสโลวาเกียนะครับผมที่ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะออสเตรียไปที่ หนึ่ง เกมแล้วก็เสมอกันไปที่ สาม เกมไม่เคยแพ้กับออสเตรียเลยนะครับมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านสโลวาเกีย สิบ นัดหลังสุดชนะมา เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง นะครับทำเงินไปที่ เจ็ด เกมจบเจ้า หนึ่ง เกมแล้วก็เสียไปที่ สอง เกมนะครับเกมล่าสุดของเขาก็บุกไปตบบอสเนียมาที่หนึ่งประตูต่อสองทำให้ สาม เกมหลังสุดของสโลวาเกียชนะรวดทั้ง สาม นัดส่วนทีมเยือนออสเตรเลียนะครับผม สิบ นัดชนะมา เจ็ด เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง ทำเงินไปถึง หก เกมเสียไปที่ สี่ เกมนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเยอรมันไปได้สองประตูต่อศูนย์ทำให้ สาม เกมหลังสุดของออสเตรียชนะรวดมาเหมือนกันนะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านสโลวาเกียนะครับผมในบ้าน เก้า นัดชนะมา สาม เสมอ สาม แพ้ไป สาม ทำเงินไปที่ สาม เกมจบเจ้า สอง เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับสองเกมหลังสุดในบ้านของสโลวาเกียก็ชนะรวดทั้ง สอง นัดมาดูทางฝั่งออสเตรียในฐานะทีมเยือนกันบ้างนะครับผม เก้า นัดชนะมา ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม นอกบ้านทำเงินไปที่ สี่ เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกมนะครับห้าเกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนของออสเตรียก็ยังไม่แพ้ใครนะครับแถมเข้าวินมาถึง สี่ นัดด้วยนะมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเจ้าบ้านสโลวาเกียผลงานในรายการนี้ ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยก็เก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้จะไม่มีมิลานสกิเนียกับเดนิสวาฟโลสองแนวรับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพคาดว่ากุนซือฟรานเชสโกคันโซนาจะวางแผนในระบบ สาม สี่ สาม นะครับโดยที่ สามประสานในแดนหน้าเนี่ยจะวางโทมัสซูลอฟโรเบิร์ตมาร์คและโรเบิร์ตโบเซนิกลงล่าตะข่ายในเกมนี้ทั้งฝั่งผู้มาเยือนออสเตรียของเทรนเนอร์ราฟดังนิกผลงานในรายการนี้ ห้า เกมหลังสุดของพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นจะขาดดาวิดอาลาวากัปตันทีมที่เจ็บเข่าพักยาวและมาโกอานาโตวิชกองหน้าจากอินเตอร์มิลานที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยที่ สามประสานในแดนหน้าจะใช้ผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันลงบู๊ทั้งหมดนะครับนำทีมมาโดยคอนราดไลเมอร์มาเซลซาบิเซอร์และไมเคิลเกกอริสนะครับลงล่าตะข่ายร่วมกันเจ้าบ้านสโลวาเกียชื่อชั้นและตัวผู้เล่นต้องบอกว่าเป็นรองทางฝั่งทีมเยือนอย่างออสเตรียอยู่พอสมควรนะครับแถมเกมนี้นะยังขาดกองหลังตัวเก่งอย่างมิลานสคิเนียที่ถอนตัวไปเพราะบาดเจ็บขณะที่ทางฝั่งออสเตรียนั้นเกมนี้จะไม่มีมาโกอนาโตวิชกับดาวิดอาราบาถือว่าเสียหายไม่แพ้กันนะครับเรราคาเปิดให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปอปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองดีกว่านะครับเพราะทั้งสองทีมเนี่ยต่างก็เสียแกนหลักไปเหมือนกันเกมนี้ก็เลยมองว่าน่าจะสู้กันสูสีแน่นอนบวกกับสถิติการเจอกันสองครั้งหลังสุดก็จบเสมอ ศูนย์ ศูนย์ ทั้งสองครั้งด้วยนะครับเกมนี้ก็เลยมองว่าโอกาสจบเจ้าเข้าอีหลอบเดิมเนี่ยมีสูงจริงๆนะดังนั้นเกมนี้เนี่ยอยู่รองดีที่สุดนะครับสกอร์ที่ผมคาดการสโลวาเกียจะเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของออสเตรียไปที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ คู่ต่อมาเป็นอังกฤษพบกับบราซิลนะครับเตะกันที่สนามเวมบลีย์เวลาตีสองราคาบอลเปิดมาที่อังกฤษเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกมาดูสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับผมคู่นี้เจอกันมาห้าเกมเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับผมส่วนมากเนี่ยหนักไปทางเสมอเพราะเสมอกันไปที่สามเกมนะครับอย่างเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก็เสมอกันไปแบบไม่มีสกอร์นะครับมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านอังกฤษสิบนัดก็ชนะมาแปดเสมอสองนะครับยังไม่แพ้ใครทำเงินไปถึงหกเกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมนะครับเกมล่าสุดของเขาก็บุกไปเสมอกับทางด้านมาซิโดเนียเหนือมาที่ หนึ่งหนึ่ง นะซึ่งเหลือเชื่อมากๆนะครับแต่นั่นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนทางฝั่งบราซิลสิบนัดหลังสุดชนะมาสามเสมอสองแพ้ไปห้านะครับทำเงินไปที่สองเกมเท่านั้นนอกนั้นเสียหมดเลยนะเกมล่าสุดของเขาเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับอาร์เจนตินามาที่ ศูนย์หนึ่ง นะครับทำให้สี่เกมหลังสุดของบราซิลก็ยังไม่ชนะใครแถมแพ้ติดต่อกันมาสามนัดเข้าไปแล้วนะมาดูเกมในบ้านของทางด้านอังกฤษนะครับผมในบ้านอังกฤษสิบนัดชนะมาเจ็ดเสมอสองแพ้ไปหนึ่งทำเงินไปที่ห้าเกมจบเจ้าหนึ่งเกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมนะครับห้าเกมหลังสุดในฐานะเจ้าบ้านของอังกฤษชนะรวดทั้งห้านัดนะครับส่วนทางฝั่งบราซิลนะครับผมในฐานะทีมเยือนเก้านัดชนะมาสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็เสียไปถึงเจ็ดเกมเลยนะครับเกมล่าสุดของเขาก็บุกไปแพ้กับโคลอมเบียมาที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้สองเกมหลังสุดของบราซิลแพ้รวดนะมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับผมอังกฤษของกุนซือกาเรตเซาเกตเรียกตัวครั้งนี้เนี่ยอุดมไปด้วยตัวผู้เล่นระดับพระกาฬนะครับแต่อาจจะต้องลุ้นความฟิตของแฮร์รี่เคนบุกโยซาก้ากับจอร์แดนแฮนเดอร์สันสามแข้งเดี้ยงซึ่งแรงเงาตอนซ้อมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคาดว่าเซาเกตเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีโอลี่วัตกินออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์แล้วก็ใช้จาร์ลอตโบเวนจูดเบลลิงแฮมกับฟิลโฟเดนเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังส่วนทางฝั่งบราซิลของกุนซือดานิโลจูเนียร์ประกาศชื่อหนนี้เนี่ยจะไม่มีชื่อของกาเบรียลเจซุสกาเบรียลมาร์กาเยสและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่สามแข้งเก่งจากสโมสรอาร์เซนอลซึ่งก็เจ็บกันยกแพ็คนะครับเช่นเดียวกับเอเดอร์ซอนโมราเลสมาควินยอสและคาเซมิโลที่เจ็บกันทั้งหมดคาดว่าจูเนียร์เตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะมีริชาร์ลิซอนออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายแล้วก็ใช้โรดิโก้รับจ็อบเป็น playmaker คอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังต้องบอกว่าอุ่นเครื่องครั้งนี้มีแววเดือดนะครับเพราะเป็นการปล่อยของลองทีมทั้งคู่และเป็นเจ้าบ้านอังกฤษที่ดูดีมีแววเก็บชัยได้มากกว่านะเพราะขุมกำลังเลือดใหม่ดุดันจัดจ้านและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่เอ่อล้นไม่ว่าจะเป็นจาร์ลอตโบเวนจูดเบลลิงแฮมฟิลโฟเดนหรือคานอร์กาลาเกอร์ฉะนั้นงานหนักน่าจะตกไปอยู่กับทีมเยือนอย่างบราซิลนะครับซึ่งสภาพทีมค่อนข้างพิการหนักหลังไร้เงาสามกราเบียลและอเดอร์ซอนมอราเลสกับมาควินยอสและคาเซมิโลซึ่งเป็นตัวตึงที่บอกได้เลยว่าทำทีมยวบแน่นอนนะครับฉะนั้นไม่แปลกที่เรทจะเปิดมาเอียงซ้ายเจ้าบ้านแบบนี้นะเมื่อดูจากเรทกับภาพรวมทั้งสองฝ่ายแนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องง้อดวงนะครับเกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่สิงโตคำรามสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับอังกฤษจะเปิดบ้านตบทางด้านบราซิลไปที่ สองหนึ่ง ครับ คู่ต่อมาครับเป็นเดนมาร์กพบกับสวิตเซอร์แลนด์เตะกันที่สนามปาร์คเคนเวลาตีสองนะครับราคาบอลเปิดไปที่เดนมาร์กเป็นฝ่ายต่อปอปอมาดูสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับผมคู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้งเนี่ยก็เป็นทางฝั่งเดนมาร์กที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปที่หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปที่หนึ่งเกมนะครับมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านเดนมาร์กสิบนัดชนะมาเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับทำเงินไปที่สองเกมจบเจ้าหนึ่งเกมแล้วก็เสียไปที่เจ็ดเกมนะครับเกมล่าสุดของเขาเนี่ยก็บุกไปแพ้ให้กับไอร์แลนด์เหนือมาที่ สองศูนย์ ทำให้พวกเขาหยุดสถิติไร้พ่ายติดต่อกันมาเจ็ดนัดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์สิบนัดหลังสุดชนะมาสี่เสมอห้าแพ้ไปหนึ่งทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็เสียไปที่แปดเกมเลยนะครับเกมล่าสุดของเขาก็บุกไปแพ้โรมาเนียไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้สี่เกมหลังสุดของสวิตเซอร์แลนด์ก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเป็นการเสมอไปสามนัดนะ มาดูเกมในบ้านของทางด้านเดนมาร์กนะครับผมในบ้านของพวกเขา สิบ นัดชนะมา แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ทำเงินไปที่ สี่ เกมจบเจ้า หนึ่ง เกมแล้วก็เสียไปที่ ห้า เกมนะครับห้าเกมหลังสุดในฐานะเจ้าบ้านของเดนมาร์กก็ชนะรวดทั้ง ห้า นัดนะครับแถมพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ในบ้านมา แปด นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วส่วนทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมในฐานะทีมเยือน สิบ นัดหลังสุดชนะมา สี่ เสมอ สอง แพ้ไป สี่ ทำเงินไปที่ สาม เกมจบเจ้า หนึ่ง เกมแล้วก็เสียไปที่ หก เกมนะครับ สามเกมหลังสุดของสวิตเซอร์แลนด์ในฐานะทีมเยือนก็ยังไม่ชนะใครเลยนะมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับผมเดนมาร์กแม้ว่านัดส่งท้ายในรอบแบ่งกลุ่มยูโรจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้แต่มันก็ดีพอนะครับที่ลูกทีมของแคสเปอร์ยูมันจะคว้าตั๋วไปเตะรอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้จะไม่มีชื่อของอันเดรียสคริสเตนเซนคริสเตียนนอร์การ์ดอเล็กซานเดอร์บาร์และอันเดรียสสคอปโอเซนที่ต่างก็ถอนตัวออกไปทั้งหมดนะครับแต่ก็ทดแทนด้วยแข้งหน้าใหม่สี่รายเหมือนกันที่น่าสนใจก็คือกุสตาฟอิซักเซนมิดฟิลด์ของลาซิโอในวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นขณะที่เกมรุกจะวางคู่หูดูโออย่างโยนัสวินกับรัสมุสฮอยลุนช่วยกันล่าตะข่ายนะครับส่วนทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์แม้จะไม่ชนะใครเลยตลอดสี่นัดหลังแต่ด้วยบุญเก่าที่ยังทำทำให้ส่งผลให้ลูกทีมของมูรัตยาคินผ่านเข้าไปเตะรอบสุดท้ายได้สำเร็จนะครับขณะที่ความพร้อมเนี่ยจะขาดเพียงแค่บริวเอมโบโลกองหน้าที่เดี้ยงยาวไปก่อนหน้านี้และเกเกอร์โคเบลผู้รักษาประตูของดอร์ทมุนด์นะครับที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมลีกนัดล่าสุดไม่มีชื่ออยู่ในทีมเท่ากับว่าจอมเก่าวัย สามสิบห้า ปีอย่างยานซอมมอนจะได้ลงเฝ้าเสาแทนส่วนด้านเกมรุกจะยังไว้ใจสามประสานในศึกยูโรรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาอย่างเชอร์ดานชากิลี่โนอาโอคาฟอลและรูเบนวากัสผนึกกำลังกันเช่นเคยเกมนัดส่งท้ายในรอบแบ่งกลุ่มยูโรเป็นฝ่ายแพ้เหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ก็พอเข้าใจได้เนื่องจากการันตีไปเล่นรอบสุดท้ายแล้วนั่นเองทำให้การโคจรมาพบกันในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการหยั่งเชิงไกลๆนะครับเพราะมีโอกาสได้เจอกันในรอบสุดท้ายโดยผมขอเริ่มทางฝั่งเดนมาร์กดูจะเตรียมตัวกันมาอย่างดีนะครับเพราะทำการเรียกขุนพลชุดใหญ่มารับแข้งทั้งหมดนะครับบวกกับได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านที่เข้าวินเหนือคู่แข่งมาห้านัดซ้อนมองดูแล้วเกมนี้ยังไงก็ต้องเน้นหน่อยละครับขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ผู้มาเยือนเนี่ยก็ทำการเรียกตัวผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดมาด้วยเหมือนกันนะแต่อย่าลืมว่าผลงานก่อนหน้านี้ดันดูไม่จืดซะอย่างนั้นนะครับยิ่งเป็นเกมนอกบ้านยิ่งแล้วใหญ่นะเนื่องจากสี่นัดท้ายก็ยังชนะใครไม่ได้เลยนะจึงมองว่าการออกไปเยือนวันนี้ตกเป็นรองโดยปริยายนะครับเกมนี้ฟันธงครับต่อไปที่เดนมาร์ก สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับเดนมาร์กจะเปิดบ้านเชือดสวิตเซอร์แลนด์ไปที่ สองหนึ่ง ครับ มาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับผมเป็นฝรั่งเศสพบกับเยอรมันเตะกันที่สนามสตาร์คเดอฟรองก์นะครับผมเวลาตีสามราคาบอลเปิดที่ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกมาดูสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับผมคู่นี้เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนะก็เป็นทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับที่ทำได้ดีกว่าโดยเอาชนะเยอรมันไปที่ห้าเกมเสมอกันไปสองเกมแล้วก็แพ้กับเยอรมันไปที่สามเกมนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งเยอรมันนะครับผมที่เปิดบ้านตบทางด้านฝรั่งเศสไปที่สามต่อหนึ่งนะมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านฝรั่งเศสสิบนัดหลังสุดชนะมาแปดเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับทำเงินไปที่ห้าเกมจบเจ้าหนึ่งเกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมนะเกมล่าสุดของฝรั่งเศสก็บุกไปเสมอกับทางด้านกรีซมา สองสอง นั่นก็ทำให้สี่เกมหลังสุดของฝรั่งเศสยังไม่แพ้ใครแถมเข้าวินมาสามนัดรวดด้วยนะครับมาดูทางฝั่งเยอรมนีกันบ้างนะครับสิบนัดชนะมาสองเสมอสองแพ้ไปหกทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็เสียไปที่แปดเกมเลยนะครับอย่างเกมล่าสุดของเขาเนี่ยก็บุกไปแพ้ให้กับออสเตรียมาที่ สองศูนย์ ทำให้สามเกมหลังสุดของเยอรมันก็ยังไม่ชนะใครเลยแถมแพ้ติดต่อกันมาสองนัดเข้าไปแล้ว มาดูเกมในบ้านของฝรั่งเศสนะครับผมในบ้านของพวกเขา สิบ นัดชนะมาทั้งหมด สิบ นัดเลยนะครับทำเงินไปถึง เก้า แล้วก็เสียไปที่ หนึ่ง เกมเท่านั้นนะบอกเลยว่าในบ้านของฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าโหดจัดเอาเรื่องเพราะพวกเขาเนี่ยชนะรวดทั้งหมดเลยนะครับส่วนฝั่งเยอรมันนะครับผมในฐานะทีมเยือน เก้า นัดชนะมา สาม เสมอ สี่ แพ้ไป สอง นะครับผมทำเงินไปที่ สาม เกมจบเจ้า หนึ่ง เกมนะครับผมแล้วก็เสียไปที่ หก เกมนั่นเองนะ สอง เกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนของเยอรมันก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับผมฝรั่งเศสมี หนึ่ง รายนะครับที่ถอนตัวไปในบรรดาที่เรียกตัวมาเนื่องจากอาการบาดเจ็บนั่นก็คืออองตวนกรีซมันน์กองหน้าคนสำคัญนะครับซึ่งเจ็บข้อเท้านอกจากนั้นเนี่ยก็จะยังไม่มีผู้เล่นตัวสำคัญอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือคิงลี่โกมองกองหน้าที่มีปัญหาที่เข่านะครับยังไงก็ตามตัวหลักรายอื่นๆก็ผ่านเกมระดับชาติมาโชกโชนอยู่ในสภาพพร้อมลงเล่นรวมไปถึงมุสซาดิยาบี้ที่ถูกเรียกติดทีมชาติเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง เดือนนะครับแล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้ปราการหลังที่กลับมามีชื่ออีกครั้งตามระบบ สี่ สาม สาม สามประสานกองหน้าจะเป็นอุสมันเดเบเล่โอลิเวียชิลูและคิเลียนเอ็มบัปเบ้หัวหอกตัวตึงที่ทำไปแล้ว สี่สิบหก ประตูจาก เจ็ดสิบห้า นัดในทีมชาตินะครับแผงกลาง สาม ตัวจะเป็นทางด้านของอาเดรียนอาบิโอและมิดฟิลด์จากเรอัลมาดริดอย่างออเรเลียงชัวเมนี่และเอโรนาโดคาเมวิงกาส่วนทางฝั่งเยอรมันก็มีผู้เล่นที่ถอนตัวออกไปเช่นกันนะครับนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์พาฟโควิดกองกลางและก็มานูเอลนอยเออร์โกมือหนึ่งขณะที่ลีออนกอเลสกาเซกานาบี้ลีลอยซาเน่มัตฮุเมลนิคลาสชูเล่และเควินแทรปทั้งหมดก็หลุดโผนะครับหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในการอุ่นเครื่องกับออสเตรียตามระบบ สี่ สี่ สอง กองหน้าคู่จะเป็นนิคลาสฟลุกและคลายฮาแวตแดนกลางจะเป็นโทนี่โครสนะครับที่ยูเทิร์นกลับมาเล่นให้กับทีมชาติหนแรกตั้งแต่ยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายน่าจะประสานงานกับอีคายกุนโดกันฝรั่งเศสอกหักจากนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะล้มเหลวในเนชั่นลีกที่พวกเขาเนี่ยรอดจากการโดนลดชั้นไปเล่นลีกบีแบบหวุดหวิดยังไงก็ตามนะครับในศึกยูโรรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสี่ ทีมตราไก่ก็ทำผลงานยอดเยี่ยมในกลุ่มเดียวกับทีมอย่างฮอลแลนด์กรีกไอร์แลนด์แล้วก็ยิบรอสตาในส่วนของเกมรุกตัวเก่งอย่างเอ็มบัปเป้ในยูโรรอบคัดเลือกทำไปถึง เก้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ก็ยังอยู่นะครับส่วนทางด้านเยอรมันเจ้าภาพยูโร สองพันยี่สิบสี่ เตรียมความพร้อมในฐานะเจ้าภาพด้วยการลงเล่นอุ่นเครื่องแต่ว่าผลงาน สิบ เกมที่ผ่านมาก็มีชนะเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการเอาชนะฝรั่งเศสที่ในเวลานั้นเนี่ยรูดี้โฟเลอร์รับหน้าที่รักษาการกุนซือไม่กี่วันหลังจากที่อินซีเหล็กปีกหักโดนญี่ปุ่นถล่ม สี่ ประตูต่อหนึ่งจนฮันซี่ฟิกเนี่ยโดนปลดปัจจุบันภายใต้การนำทีมของยูเลนนาเคสมันผลงาน สี่ เกมที่ลงทำทีมเนี่ยก็มีชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือเกมกับสหรัฐอเมริกาในนัดแรกที่คุมก่อนที่จะได้แค่เสมอกับเม็กซิโกมา สองสอง แล้วก็แพ้ทีมอย่างตุรกีกับออสเตรียถึงตรงนี้เนี่ยเหมือนอาจจะยังหาสูตรสำเร็จไม่เจอนะครับเป็นโอกาสของทางฝรั่งเศสที่อาจจะถอนแค้นหลังไปแพ้ที่เยอรมันย้อนไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วมาได้เกมนี้ฟันธงครับเชียร์ไปที่ฝรั่งเศส สกอร์ที่ผมคาดการณ์ฝรั่งเศสจะเปิดบ้านตบเยอรมันไปที่ สองหนึ่ง ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอล ห้า คู่วันนี้นะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ ห้า คู่นี้ คิดเหมือนกับเฮียโจหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเฮียโจบอลเต็งกันด้วยวันนี้เฮียโจบอลเต็งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ห้า คู่เหมือนเดิมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ